ดูดวงชาวราศีมังกร งูปะทะจิ้งจอก ดวงนี้เจอคนเจ้าเล่ห์ ครับผมดวงเจอคนเจ้าเล่ห์ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังเป็นพิเศษนะครับงูคือนางฟ้าแม่ทูนหัวของท่านคอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผัน ท่านควรที่จะต้องระวังคนเจ้าเล่ห์นะครับงูมาเตือนแล้วแต่ยังไงก็แล้วแต่ ดวงชะตายังไงมันจะเจอ มันไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้ มันก็ต้องจะเจอ เอาผมในเมื่อจะเจอนะงูเขาก็ปะทะ คอยปกปักคุ้มครองรักษานะผมทำให้ท่านมี sixth sense สัมผัสพิเศษสามารถรู้จิตใจนะคนมาเจ้าเล่ห์นะผมมันจับผิดกันได้เลย เพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านจะได้ค้นพบได้เจอกับพูดคุย ได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพนะครับตำรวจทหารนักแสดงนักร้องนะผมพ่อค้าแม่ค้า นะครับ เยอะแยะมากมายเข้ามาในชะตาชีวิต ท่านจะได้ออกเดินทาง ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ได้พัฒนาอย่างตั้งมั่น เอาจริงเอาจัง ดวงชะตานี้นะครับผมสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับผมการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดจะเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน อัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาตั้งมั่นเอาหนักเอาจริงเอาจังอย่างก้าวกระโดดครับดวงนี้ใช่กลัวใครที่ไหน แต่เมจิกเชียวบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ครับจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผัน แต่มีเกณฑ์ชะตาต้องตัดสินใจดาบสองไขว้ บอกได้เลยว่าดวงนี้จะต้องตัดสินใจเลือกใครคนหนึ่งครับ เจ้าสามีสองคนไม่ได้นะ ภรรยาสองคนไม่ได้นะเจ้าตำแหน่งหน้าที่การงานสองตำแหน่งไม่ได้นะ ผมจะเลือกธุรกิจการงานสองงานนะผมไม่ได้นะครับในดวงนี้ เพราะนั้นต้องตั้งมั่นเอาจริงเอาจังเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง The Moon ก็บังเกิดขึ้นในโชคชะตามนต์เสน่ห์จานซ้อนจานมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ตรงนี้เป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นในโชคชะตา นะผมนกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ด้วยโชค ด้วยบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษานะผมพระราชินีส่งมอบเหรียญทองให้แก่ท่าน มีดดาบปักตรงมาตรงกลางใจ กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง อัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน ครับด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาฟ้าผ่าลงมา The Tower ตูม เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว ให้ท่านวางแบบแผนมองการไกลถึงอนาคต ให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันให้ท่านตั้งมั่นอย่างเอาจริงเอาจังตกตำแหน่งม้าประยอง กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา มีเกณฑ์ชะตาชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย The Emperor บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด ตกตำแหน่ง Temperance นักรบกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าตกตำแหน่งการปฏิบัติดอยสามเหรียญตกตำแหน่งบุญ ครับดวงนี้นะผมจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะครับแต่ต้องศึกษาเล่าเรียนหาความรู้ นะผมเพื่อป้องกันนะผม จิ้งจอกความเจ้าเล่ห์เพทุบายจะบังเกิด เพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง5ดาบ มีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายระแวดระวังเป็นพิเศษดวงชะตาของท่านต้องสู้เต็มกำลังถ้าไม่สู้อาจจะแพ้ได้การพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งเป็นผู้ให้เพราะฉะนั้นต้องทำเป็นให้นะครับผมยิ่งให้นะครับยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชค การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองมันบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงแบบนี้ ต้องชิงไหวชิงพริบจัดหนักจัดเต็ม นะผมไปทำอะไรให้คุณหรือยังไงนะผมถึงให้ใบแดงโดนกลั่นแกล้งในโชคชะตา กลั่นแกล้งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดนกลั่นแกล้งทุกสิ่งทุกอย่าง ดวงชะตานี้ต้องทำตามแบบแผนประเพณีถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้านะครับถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่จะบังเกิด นะครับให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันอย่างมีความสุข ถือดาบตั้งขึ้นนะผมให้ท่านหลบหลีกกับปัญหาต่างๆทำตามกฎบ้านเมืองกฎสวรรค์กฎนรกกฎโลกแห่งวิญญาณ นะครับผมปีศาจหมู่มารนางมารร้ายมันแอบฟังท่านอยู่ เพราะฉะนั้นการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีท่านต้องยากจนเงียบให้มากที่สุด การมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงสุขสมหวังดังใจหมาย ตกตำแหน่งพระราชาแห่งเหรียญ ท่านจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาการปกปิดซ่อนเร้นเกิดขึ้นในโชคชะตา นับจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินการปฏิบัติดอยริเริ่มต้นอะไรใหม่ๆการตัดสินใจอย่างน่ากลัวจะบังเกิดเพราะฉะนั้นอัศวินขี่ม้าถือเหรียญจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาครบถ้วนบริบูรณ์ทุกด้าน นับงูคอยปะทะจิ้งจอกให้ท่านแล้วนะผมแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างทำอะไรท่านไม่ได้หรอก นะผมท่านจะได้จับผิดซ่อนเร้นเรื่องราวต่างๆได้ทุกสิ่งทุกอย่าง พระราชาแห่งถ้วยจะบังเกิดก็แปลว่าโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจะจัดหนักจัดเต็มกับตัวท่าน ถึงแม้ท่านจะตกตำแหน่งบางช่วงที่เป็นตำแหน่งแฮงแมน ครับรู้สึกอึดอัดรู้สึกจ้ำแย่รู้สึกตกต่ำแต่ยังไงเดอะสตาร์ก็มาเทน้ำสู่ธรณีปรับปรุงแก้ไขพัฒนาอย่างก้าวโดดมีดปักเต็มหลัง กระวนกระวายกระสับกระส่ายมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตตกตำแหน่งชาลอต มุ่งมั่นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นถือดาบตั้งขึ้น อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ นะผมครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขตกตำแหน่งเหรียญใหญ่เริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตา ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค รับดาวให้ประเพณบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาของท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีคอยดักฟังท่านอยู่ นะผม The Sun บังเกิดปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินนะปลดหนี้ปลดสินดวงชะตาของท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ครับผมมันตรวจเช็คสุขภาพร่างกายให้ดีตรวจเช็คดวงชะตาให้ดีว่าดวงชะตานี้กำลังจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนา อย่างก้าวกระโดดครับผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่สิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับท้ายคลิป ครับผมคลิปพิเศษของชาวราศีมังกรครับผมรับฟังต่อกันยาวๆครับ
ชาวราศีมังกร จะพบกับช่วงเวลาที่ท้าทาย และน่าตื่นเต้นในเดือนนี้ ทั้งในด้านการงานและการเงินโดยมีรายละเอียดดังนี้ ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีมังกรจะพบกับความเปลี่ยนแปลง และความท้าทาย ในหน้าที่การงานแต่ก็เป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาตนเองและก้าวหน้าในอาชีพ ความท้าทายและโอกาสใหม่ คุณอาจต้องเผชิญกับการปรับเปลี่ยนในเรื่องงาน ซึ่งอาจรวมถึงการได้รับมอบหมายโครงการใหม่ ที่สำคัญ หรือการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่ความรับผิดชอบ 1. 2. นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่คุณจะต้องเดินทางเพื่อติดต่อธุรกิจ หรือเข้าร่วมการประชุมสำคัญ 1. แม้ว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อาจทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นคงในตอนแรก แต่มันเป็นโอกาสที่ดีในการแสดงความสามารถ และสร้างความประทับใจให้กับผู้บังคับบัญชา ภาระงานที่เพิ่มขึ้น เดือนนี้จะเป็นช่วงที่คุณต้องเผชิญกับงานเร่งด่วน และงานที่มีความสำคัญมากขึ้น 1. คุณอาจรู้สึกเหนื่อยล้าและกดดันจากปริมาณงานที่เพิ่มขึ้น แต่นี่เป็นโอกาสที่ดีในการแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการจัดการกับความท้าทาย และความกดดันความอดทน และความมุ่งมั่นของคุณจะไม่สูญเปล่า เพราะผลงานของคุณจะเป็นที่ประจักษ์ และได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน การทำงานเป็นทีม แม้ว่าคุณจะต้องรับผิดชอบงานส่วนใหญ่ด้วยตัวเองแต่ก็อาจมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณบ้าง ในบางโอกาส 1. นี่เป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาทักษะการทำงานเป็นทีม และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานการเปิดใจรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากผู้อื่น จะช่วยให้คุณทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น โอกาสในการก้าวหน้า ความพยายามและความทุ่มเทของคุณในเดือนนี้ จะไม่สูญเปล่า มีโอกาสสูงที่คุณจะได้รับการยอมรับและการสนับสนุนจากผู้บังคับบัญชา 5 ซึ่งอาจนำไปสู่โอกาสในการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายงานที่มีความสำคัญมากขึ้นในอนาคต ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวราศีมังกร จะมีทั้งโอกาสและความท้าทาย คุณจำเป็นต้องวางแผนและจัดการการเงินอย่างรอบคอบเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น รายได้และรายจ่าย ในช่วงนี้คุณอาจพบว่ารายจ่ายของคุณค่อนข้างสูง และอาจไม่สมดุลกับรายรับ 1 7 เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายเป็นพิเศษ พยายามหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือไม่จำเป็นและให้ความสำคัญกับการจัดสรรงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตามไม่ใช่ว่าจะมีแต่ข่าวร้ายคุณอาจได้รับรายได้เสริมหรือโบนัสพิเศษ จากการทำงานหนัก ในช่วงที่ผ่านมา 1 5 แม้ว่ารายได้เสริมนี้อาจไม่มากนักแต่ก็จะช่วยบรรเทาภาระทางการเงินของคุณได้บ้าง โอกาสทางการเงิน แม้ว่าสถานการณ์ทางการเงินอาจดูตึงเครียดแต่ก็มีโอกาสที่ดีรออยู่เช่นกันคุณอาจได้รับโชคลาภเล็กๆน้อยๆจากการเดินทางหรือกิจกรรม ที่ไม่คาดคิด 1. นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่คุณจะได้รับข้อเสนอหรือโอกาสในการลงทุน ที่น่าสนใจอย่างไรก็ตาม ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนใดๆ การวางแผนการเงิน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการทบทวน และปรับปรุงแผนการเงินของคุณ 2. พิจารณาการสร้างงบประมาณที่เข้มงวดมากขึ้น และหาวิธีลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นนอกจากนี้ควรพิจารณาการสร้างเงินออมฉุกเฉิน หรือการลงทุนระยะยาวเพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินในอนาคต การจัดการหนี้สิน หากคุณมีหนี้สินเดือนนี้เป็นเวลาที่ดีในการทบทวน และวางแผนการชำระหนี้อย่างมีประสิทธิภาพ 7. พิจารณาการจัดลำดับความสำคัญของหนี้และหาวิธีลดดอกเบี้ยหากเป็นไปได้การจัดการหนี้สินอย่างมีประสิทธิภาพจะช่วยลดความเครียดทางการเงิน และเพิ่มความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว เคล็ดลับสำหรับความสำเร็จ 1. การบริหารเวลา จัดลำดับความสำคัญของงาน และใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อรับมือกับปริมาณงานที่เพิ่มขึ้น 2. การสื่อสาร สื่อสารอย่างชัดเจนกับทีมงานและผู้บังคับบัญชาเกี่ยวกับความคืบหน้าของงานและความท้าทายที่คุณกำลังเผชิญ 3. การพัฒนาทักษะ ใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาทักษะใหม่ๆ ที่จำเป็นสำหรับงานที่ได้รับมอบหมาย 4. การดูแลสุขภาพ อย่าละเลยสุขภาพของตัวเอง ให้ความสำคัญกับการพักผ่อนที่เพียงพอและการออกกำลังกายเพื่อรักษาสมดุลระหว่างงานและชีวิตส่วนตัว 5. การวางแผนการเงิน จัดทำงบประมาณที่เข้มงวดและติดตามค่าใช้จ่ายอย่างใกล้ชิด พยายามสร้างเงินออมแม้จะเป็นจำนวนเล็กน้อย 6. การหารายได้เสริม พิจารณาหาโอกาสในการสร้างรายได้เสริมเช่นงานพาร์ทไทม์ หรือการรับงานอิสระเพื่อเสริมสภาพคล่องทางการเงิน 7. การศึกษาด้านการเงิน ใช้เวลาว่างในการศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการจัดการการเงินส่วนบุคคล และการลงทุนเพื่อเพิ่มความรู้และทักษะในการบริหารการเงิน โดยสรุปเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายแต่ก็เต็มไปด้วยโอกาสสำหรับชาวราศีมังกร ทั้งในด้านการงานและการเงินการเผชิญหน้ากับความท้าทาย ด้วยทัศนคติเชิงบวก และความมุ่งมั่น พร้อมทั้งการวางแผนอย่างรอบคอบจะช่วยให้คุณสามารถก้าวผ่านอุปสรรคและคว้าโอกาสที่มาถึงได้อย่างมีประสิทธิภาพจงเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง และพร้อมที่จะเรียนรู้และปรับตัว ตลอดเวลาด้วยวิธีนี้คุณจะสามารถปิดท้ายปี 2567 ได้อย่างประสบความสำเร็จ และวางรากฐานที่แข็งแกร่งสำหรับปีใหม่ ที่กำลังจะมาถึง ด้านความรักคนมีคู่ สำหรับชาวราศีมังกรที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเสริมสร้างความเข้าใจและความมั่นคงในความสัมพันธ์แม้ว่าความหวานชื่นอาจจะลดน้อยลงไปบ้าง แต่ความสัมพันธ์ของคุณจะพัฒนาไปสู่ระดับที่ลึกซึ้งและมั่นคงมากขึ้น 1 3 คุณและคู่ครองจะมีโอกาสได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น อาจมีการวางแผนเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันหรือทำกิจกรรมร่วมกัน ที่จะช่วยเติมเต็มความสัมพันธ์ 4. การสื่อสารและการแบ่งปันความรู้สึกต่อกัน จะเป็นกุญแจสำคัญในการเสริมสร้างความเข้าใจระหว่างกัน 8 อย่างไรก็ตามอาจมีช่วงที่คุณรู้สึกว่าคู่ครองให้ความสำคัญกับงานหรือเรื่องอื่นๆ มากกว่าความสัมพันธ์ในช่วงนี้ความอดทน และการเข้าใจ ซึ่งกันและกัน จะเป็นสิ่งสำคัญพยายามหาเวลาคุยกันและแสดงความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมาเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดที่อาจเกิดขึ้นได้ 5 นอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุนการซื้อบ้าน หรือการวางแผนครอบครัวความสัมพันธ์ของคุณจะแข็งแกร่งขึ้น เมื่อมีเป้าหมายร่วมกัน 5 ด้านความรักคนโสด สำหรับชาวราศีมังกรที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆ คุณอาจได้พบกับคนที่มีเสน่ห์ และน่าสนใจเข้ามาในชีวิต 1. มีโอกาสสูงที่คุณจะได้พบกับคนที่อายุน้อยกว่า ซึ่งจะเข้ามาทำความรู้จัก และแสดงความสนใจในตัวคุณแม้ว่า ในตอนแรกคุณอาจจะลังเลเพราะความแตกต่างทางอายุแต่อย่าเพิ่งปิดโอกาสตัวเอง ให้เวลาในการทำความรู้จักกันก่อน 4. นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่คุณจะได้พบกับคนต่างถิ่น หรือต่างชาติ ซึ่งอาจนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่น่าสนใจและเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ ให้กับคุณ 8 อย่างไรก็ตามในช่วงนี้คุณควรระมัดระวังและไม่รีบร้อนในการตัดสินใจเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ ใช้เวลาในการทำความรู้จัก และศึกษานิสัยใจคอของอีกฝ่ายให้ดีก่อน เพื่อให้แน่ใจว่าเขาหรือเธอเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณจริงๆ 3. ช่วงปลายเดือนเป็นช่วงที่ดวงความรักของคุณจะเริ่มชัดเจนมากขึ้น คุณอาจได้พบกับคนที่ทำให้หัวใจของคุณเต้นแรงอีกครั้ง และอาจนำไปสู่ความสัมพันธ์ ที่มีความหมาย ในอนาคต โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีมังกร ทั้งที่มีคู่และโสด ในการพัฒนาความสัมพันธ์และเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ ในความรักการสื่อสารที่ดีความเข้าใจและการให้เวลากับความสัมพันธ์ จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในความรักไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดจงเชื่อมั่นในตัวเองและเปิดใจรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิต